ได้มาแล้วจ้า iphone14promax สีม่วง ดูกล่องเขาค่ะ กล่องเขาก็ม่วงนะ
มันเป็นสีม่วงที่แบบม่วงอะม่วง ไม่ใช่แบบม่วงม่วงที่ผู้ชายก็ใช้ไม่ได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆลองดูความม่วงของมัน มันจะเป็นม่วงแบบ copper copper มองทางนี้ก็ม่วง มองทางนี้ก็เทา มองทางนี้ก็ดำ ได้หลายสีอยู่นะ เราว่ามันสวยดี ส่วนของ iOS 16 ที่มาใหม่นะคะ มันก็จะเป็นปรับ widget ได้เหมือนพวก Android เลย
สอน set up widget ง่ายๆเลย กดบวกเข้าไปค่ะ เราจะเลือกรูปภาพที่เราเลือกเองนะ เลือกจากคลังรูปภาพได้เลยค่ะ น้องสนุปปี้มาแล้ว มันจะมีแถบ widget ด้านบนเนาะ มีเวลานะคะ สามารถเลือกฟอนต์ได้ แล้วก็จะมีแถบข้างล่าง เราอยากใส่อะไรเข้าไป มีนาฬิกา ฟิตเนส หุ้นสภาพอากาศ เราชอบอันไหนก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ส่วนตาวเนาะ เราจะเซตเป็นตัว Top Widget ที่สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นแอปนะคะ เป็นโหลดโปรแกรมเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้ค่ะ เราก็จะสามารถใส่ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาที่มันน่ารักมากขึ้นให้เราได้ กดเพิ่มข้างบนเพื่อเซตเป็นภาพพื้นหลังเลย ได้ widget สุดน่ารักมี Happy Day แล้วก็มีตุ๊กตาด้วย
รอยบากของตัว 13 กับ 12 Pro Max เนี่ย มันจะใหญ่กว่าตัว Dynamic Island ตัวนี้ค่ะ มีขนาดที่เล็กกว่า ยังไงก็ไม่รำคาญตาแน่นอน Accessory สำหรับแต่งตัวให้น้องนะคะ วันแรกที่เราได้เครื่องมา ก็ต้องให้น้องๆใส่เสื้อผ้าเนาะ นี่ ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มกระจกค่ะ ฟิล์มกระจกมันสามารถกันกระแทกได้ดีเนาะ ติดเต็มเลยนะคะ เต็มเครื่องเลย ส่วนฟิล์มของตัวเลนส์ข้างหลังอะค่ะเราก็ติดเหมือนกัน เพราะว่าเลนส์ตัวนี้ของ 14 Pro Max อะค่ะ ค่อนข้างใหญ่เนาะ เราก็อยากติดไปด้วยเพื่อที่ป้องกันการกระแทกนะคะ สีของเขาเป็น New Purple แต่ตาดูแล้วมันก็คล้ายๆกับ Deep Purple นะ โอเคค่ะ คล้ายๆกัน ควรจะใส่นะ นี่ ส่วนตัวเคสนะคะ ของเราเป็นเคสใสค่ะ ตัวนี้เลย แนะนำ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ มี bumper ข้างบนด้วย กันกระแทกได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราเป็นผู้หญิงเนาะ เวลาเราใส่ในกระเป๋าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราถือเวลาเราวางมันก็กระแทกได้ กุญแจรถเอยอะไรเอยลิปสติกเอยสามารถไปโดนตัวเลนส์เนี้ยค่ะ ทำให้มันเสียมันพังได้ คิดว่าควรจะใส่ดีกว่าค่ะ โดยรวมน้ำหนักแล้วเมื่อเทียบกับ S22 Ultra นะคะ iPhone หนักกว่านิดนึงนะ แต่มันจับถนัดมือเหมือนกันนะคะ ส่วน S22 Ultra เนี่ยขนาด โดยรวมแล้วเนี่ยยาวกว่าสูงกว่า
ลองมาดูวิดีโอเปรียบเทียบสีของ iphone14promax และ S22 Ultra ค่ะ ลองดูว่าเพื่อนๆชอบโทนสีแบบไหนกัน เปรียบเทียบภาพถ่าย อันนี้ถ่ายภาพในร่มนะคะ ทั้งสองภาพเลย แสงจะออกมาคนละสีเนาะ รูปเปรียบเทียบเป็นรูปดิบนะคะ ไม่ได้ตกแต่งเปลี่ยนสีอะไรเลย มาจากกล้องล้วนๆเลยค่ะ ลองดูว่าชอบโทนสีไหนกันค่ะ ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตาด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่ดูกันจนจบนะ